สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาอาเซียนค่ะ เอาละค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเรียนรู้อาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียกันนะคะ เรามาฟังกันนะคะว่าอาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาฟังกันได้เลยนะคะ
ประเทศอินโดนีเซีย
อาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เรียกว่ากาโดกาโดนะคะ เป็นอาหารประจำชาติที่มีลักษณะ เหมือนกับสลัดแขกนั่นเองนะคะ จะมีถั่วเขียว ถั่วงอก และก็ผักอื่นๆด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆชอบกินผักก็แปลว่าเด็กๆต้องกินอาหารกาโดกาโดของประเทศอินโดนีเซียได้นะคะ นั่นคืออาหารของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ
เด็กๆก็หยิบหนังสือวิชาอาเซียนขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหนังสือไปในหน้า 46 ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดเนี่ยจะมี2ภาพนะคะ คือภาพ A และก็ภาพ B เอ๊ะ ถ้าเขาให้ภาพ A กับภาพ B มาก็แปลว่าเด็กๆต้องหาภาพที่แตกต่างกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะหาภาพที่แตกต่างกัน เราต้องมาหาผลลัพธ์ก่อนนะคะ เขาให้ตัวเลขมาในการบวกนะคะ ก็คือ 2 บวก 6 จะได้เท่าไหร่เอ่ย เอาละค่ะ เราก็เอาตัวเลขที่มากไว้ในใจนั่นคือเลข 6 นั่นเองนะคะ แล้วยกนิ้วขึ้นมา 2 นิ้ว 6 และอะไรคะ 7 8 ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะก็คือ 8 นะคะ เด็กๆก็นำเลข 8 ไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะที่เป็น2บวก6นะคะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนเติมเลข8เสร็จแล้วเด็กๆก็มาดูภาพ A แล้วก็ภาพ B นะคะ สังเกตทั้งสองภาพนะคะ ว่า A กับ B มีอะไรแตกต่างกัน ตั้ง 8 จุดนะคะ ฉะนั้นเวลากากบาทนะคะ เด็กๆต้องมากาในภาพ B นะคะ หาให้ได้ครบ 8 นะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 46 เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 47 แล้วก็ 48 นะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาของอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆก็มาดูอาหารประจำชาติอาเซียนนะคะ 1. ประเทศไทยต้มยำกุ้ง 2. บรูไนอัมบูยัต 3. กัมพูชาอามก 4. ประเทศลาวซุปไก่ 5. เวียดนามปอเปี๊ยะ 6. ฟิลิปปินส์อโดโบ 7. สิงคโปร์ลักซา 8. อินโดนีเซียกาโดกาโด 9. ประเทศเมียนมาหลาเพชร 10. ประเทศมาเลเซียมาซิเลมัก นั่นคืออาหารประจำชาติทั้ง 10 ประเทศนะคะ ก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 47 นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ สังเกตภาพธงชาติที่เขาให้มานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลากเส้นจับคู่ภาพธงชาติกับอาหารให้สัมพันธ์กันนะคะ โดยใช้ดินสอสีนะคะที่ต่างกันให้ถูกต้องนะคะ แต่ละประเทศให้ใช้ดินสอสีต่างกันนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามาลากกันเลยนะคะ บรูไนไปอัมบูยัตนะคะ 2 ต่อไปกัมพูชาไปหาอามก ต่อไป 3 อินโดนีเซียไปหากาโดกาโด 4 ประเทศลาวก็ไปหาซุปไก่ 5 เมียนมาก็ไปหาหลาเพชร แล้วก็ 6 มาเลเซียก็ไปมาซีเลอมักนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ เมื่อทำครบทั้ง 6 ข้อแล้วต่อไปเด็กๆก็เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 48 นะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 48 นะคะ คุณครูจะสอนให้นักเรียนนี้รู้จักธงชาติที่เตรียมมาในวันนี้ 4 ประเทศนะคะ แล้วจะได้ดูชื่อด้วยว่าธงชาตินี้เป็นของประเทศอะไรนะคะ เพราะเราต้องสังเกตชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ธงชาติฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์จะมีตัว P อยู่นำหน้านะคะ ต่อไปประเทศที่ 2 ธงชาติสิงคโปร์ ก็จะมีตัว S อยู่ข้างหน้านะคะ สิงคโปร์ ต่อไปประเทศที่ 3 ประเทศไทย จะมีตัว T นำหน้านะคะ ไทยแลนด์ ต่อไปประเทศที่ 4 นะคะ สังเกตภาพธงชาตินะคะ ธงชาติเวียดนาม จะมีตัว V นำหน้านะคะ อ่านว่าเวียดนามนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักชื่อของประเทศและ ธงชาติของประเทศต่างๆแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งมีอาหารอยู่ด้วยกัน 4 อย่างก็คือ ลักซา อาโดโบ ต้มยำกุ้ง และก็ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยนำตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกของชื่อประเทศ มาใส่ลงในวงกลมของภาพอาหารที่สัมพันธ์กันให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 47 48 แล้วเด็กๆก็อย่าลืมส่งคุณครูนะคะ สำหรับคลิปอาเซียนวันนี้ครูอ้อมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ